อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจับตาเลยเลยค่ะงานนี้เมื่อล่าสุดพี่อลิส manager ของน้องลิซ่าของเรา มีการเช็คอินอยู่ที่ร้าน Tacos 1986 โดยเป็นร้านที่อยู่สาขา LA ค่ะแม่ ก่อนหน้านี้ยิ่งมีการเมาเมาส์มอยๆกันอยู่นะว่า น้องลิซ่ากำลังเริ่มถ่าย MV กับโรซาเลียที่ LA ซึ่งอันนั้นนะไม่รู้ว่าจะแกงไหมนะ แต่ว่าล่าสุดพี่อลิสปรากฏตัวอยู่ที่ LA จริงๆ งานนี้รอจับตามองได้เลยค่ะว่าข่าวลือนั้นจะเป็นจริงหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือว่าอินเตอร์เนี่ยเขาไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังมานะคะว่าน้องลิซ่าและก็โรซาเลียจะไปถ่าย MV และก็เริ่มถ่ายสัปดาห์หน้าที่ LA อันเนี้ยก็เป็นไปได้ค่ะอู้ตื่นเต้นเลยน้องลิซ่าคือปังเวอร์จากงานมารัวๆ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then.